ก็ขยัน
ใส่ตัวซื้อข้อ พอดีวะ
ใส่ยี่สองสิน
ใส่ตัวนี้ก่อน
ได้วะ
เออตัวนี้ขัดขัดขัดซอง
อืมใส่สองสินนี่
ในช่องเสียแล้วก็ได้อยูช่องเสีย เอาใส่ฮะก็ประกอบตัวนี้ไปก่อน
อืม
ออกยากอยู่
นะเออตัวนี้มันอยู่ในชุดเอง เลยบอก
พอมีคำสิเว้าครับเนี่ยครับตัวนี้ก็เละหมดครับเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ก็รู้เหลียบเรื่องหนึ่งหมู
ต้นทะเลเลย
เนี่ยมันจะหลุดครับ
อยากมั้งอย่างนะ นี่เวียนเวียนทุกอย่าง
แบบนึงทะลือวะ นี่เขาจะแต้มไว้แล้วมันหลุดครับเนี่ยมันมันอยู่แค่เนี้ยพอข้าวโพดฟาดมันก็หลุดหลุดนี่ จะหลุดออกหมดเลย แล้วก็พ่น ขึ้นตู้ไหลขึ้นเขาดีเบิด หักมุนเบิด
มันดีอยู่ใน เขาเขาดี
เออ
อีหลีสอบไปเต้ตะแกเสีย
เต็มหมดเลยครับหัก
มึงว่ามันข้างไปนะมือนี้กะทีกัดเกี่ยวอีกกะที เจ๊เด็ดจกออกเรื่อยๆอยู่มึง
นี่ครับมันก็จะหลุดหมดเลยเนี่ย แต้มไม่อยู่หรือเปล่า เละครับเละตุ้มเป๊ะ เนี่ยความหมายของคำว่าตู้ระเบิด แต่ก็ดีนะนี่จับน็อตหมดครับทางอู่ทำแบบจับน็อตให้หมด
เดี๋ยวดิแค่เรา อืม
สอง
ที่มีสีตัว
ใส่ ใส่ก่อนปะ บ่ใส่เข้าไปก่อนจึงตัด
จะตัดทีหลัง
ไปข้างนี้ได้แล้วเนาะ
อืมแท่งเข้าไปเลยจึงตัด อะยังไงต่อครับนี่ ใครมีวิธี เปลี่ยนอันใหญ่เลยดีไหม หรือว่า มันเป็นซี่รอบเกี่ยวข้าวครับ
อีกวะ
นี่นี่ขอบตู้มันชนนี่พอดีมันชน
ตัวนี้สันปูจังน้อยปูจังน้อยนะ
แต่ที่รอบมันอยู่เสมอนี่มันเลยหลุดเวลาตีมันหลุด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  ก็จะประมาณนี้เนี่ย สาเหตุตู้ระเบิดครับ พอมันหลุดมันก็มาฟาดครับ ดูครับเละหมดเลยครับ ก็พอดีเหลือสิบห้าไร่สุดท้ายหมดงาน